สวัสดีค่ะ ตามใจแม่ครัวค่ะ วันนี้เรามาทำกล้วยทอดกันนะคะ สูตรนี้กรอบอร่อยลงตัวเลยนะคะ ถ้าใครจะทำเป็นอาชีพเสริม หวานมันกรอบอร่อย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะอันดับแรกเตรียมกล้วยก่อนเลยค่ะ วันนี้ใช้กล้วยน้ำว้า เอาแบบห่ามๆนะคะ คือก็ยังมีสีเขียวติดอยู่บ้าง แต่ถ้าใครชอบนิ่มๆก็เอาสุกๆเลยนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมมะพร้าวขูด เราจะคั้นเอาน้ำกะทิออก เพื่อเวลาเอาไปทอดเขาจะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็คั้นเอาน้ำหัวกะทิออกนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นกากมะพร้าวออกมาแบบนี้ค่ะ วัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะคะ เรามาผสมส่วนแป้งกันนะคะ แป้งทอดกรอบ แป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี น้ำตาลทราย ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าน้ำตาลทรายไม่ขัดสีก็ได้นะคะ เกลือ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ใส่หัวกะทิที่เราคั้นออกมานะคะ น้ำเปล่าเย็นจัดกับน้ำปูนใสค่ะ จะทำให้แป้งเขากรอบนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เราจะทยอยใส่น้ำเปล่าแล้วก็คนส่วนผสมไปเรื่อยๆ แป้งจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนใส่น้ำแล้วก็สังเกตดูนะคะว่าแป้งของเราเนี่ยเหลวหรือข้นเกินไป ถ้าแป้งข้นเกินไปเราก็ใส่น้ำทีหลังได้อีกนะคะ คนแป้งให้ได้แป้งเป็นเนื้อเนียน ไม่มีเม็ดแป้งเลยนะคะ แป้งเขาเป็นเนื้อเนียนแล้วเราก็ใส่กากมะพร้าวที่เราคั้นเอาน้ำออกหมดแล้วนะคะ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนให้เขาเข้ากัน จะได้แป้งประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ แล้วก็มาเตรียมใบเตยหั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะ เราจะใส่ตอนที่เราทอดกล้วยจะได้หอมๆ วันนี้กล้วยลูกไม่ใหญ่มากก็จะเป็นผ่าสาม ใครจะผ่าสามผ่าสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ มาดูแป้งกันนะคะ แป้งเราพักครบเวลาแล้วเราก็ใส่งาขาวดิบ ใส่ก่อนที่เราจะทอดนะคะ จากนั้นก็คนงาขาวให้เข้ากับแป้งค่ะ แป้งเรียบร้อยแล้วเราก็ผ่ากล้วยใส่ในแป้งได้เลยค่ะ ระหว่างนี้เราต้องตั้งเตาใส่น้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ แล้วก็เบาเป็นไฟกลาง เดี๋ยวเราไปทอดกล้วยกันค่ะ ลองชุบแป้งดูนะคะ เนี่ยแป้งเขาจะติดกล้วยดีเลยค่ะ ทดสอบน้ำมันนะคะ หย่อนแป้งลงไปนิดนึง ถ้าเขาเด้งขึ้นแบบนี้จากน้ำมัน แสดงว่าน้ำมันเราร้อนจัดใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเราหยอดแป้งลงไปแล้วแป้งแช่อยู่ก้นกระทะยังใช้ไม่ได้นะคะ พอน้ำมันร้อนจัดเราต้องเบาเป็นไฟกลางตอนที่ทอดกล้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นตัวแป้งเขาจะไหม้ก่อนที่ตัวกล้วยจะสุกนะคะ ค่อยๆทอดทยอยทอดไปเรื่อยๆนะคะ ระวังน้ำมันค่ะ ทอดไปสักพักเราก็กลับด้านกล้วยนะคะ พอดูกล้วยใกล้จะสุกเราก็ใส่ใบเตยลงไปค่ะ จะทำให้กล้วยเขามีความหอมของกลิ่นใบเตยนะคะ พอกล้วยเริ่มเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ ทุกครั้งหลังทอดถ้ามีเศษแป้งเศษงาติดอยู่ในน้ำมันแบบนี้เราต้องตักออกนะคะ เราถึงเอากล้วยลงทอดในกระทะต่อไปนะคะ อย่าเพิ่งรีบคนนะคะ ให้เขาเซตตัวลอยขึ้นมาก่อน เนี่ยค่ะ ปล่อยเขาลอยขึ้นมาให้เขาเซตตัวก่อน ถ้าเรารีบคนก่อนที่แป้งเขาจะลอยเซตตัว จะทำให้เนื้อแป้งเขาหลุดออกจากกล้วยแล้วจะก็จะดูไม่น่าทานนะคะ เห็นว่ากล้วยเขาเริ่มมีสีเหลืองแบบนี้เราก็คน คนแยกชิ้นกล้วยจะได้ไม่ติดกันนะคะ แล้วก็คอยกลับชิ้นกล้วยเขาจะได้มีสีสวยสุกเสมอกัน เดี๋ยวเราก็ใส่ใบเตยตักขึ้นได้เลยนะคะ สุกเรียบร้อยพร้อมทานค่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติดูความกรอบกันนะคะ นี่ค่ะ สีสวยไม่อมน้ำมันเลยนะคะ รสชาติกำลังพอดีค่ะ หอมงา หอมใบเตยค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้อร่อยลงตัวค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ